กับเช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ เคาะแล้ว Motorola Razr ห้าจี ราคาเครื่องเปล่า สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ จากรุ่น Razr ในปี สองพันสิบเก้า ที่ไม่เข้าไทย วันนี้ Motorola แกะรุ่น Razr ห้าจี รุ่นปี สองพันยี่สิบ มาบุกตลาดไทย ด้วยราคาเบาๆถึง สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท รูพรมจองผ่าน สาม โอเปอเรเตอร์และช่องทางออนไลน์ Razr ห้าจี ถือเป็นแฟลกชิพล่าสุดของ Motorola จุดเด่นที่เรียกความว้าวคือ Razr ห้าจี มีฝาพับซึ่งพับจอได้แนบสนิทนั่นเอง การป้องกันฝุ่นละอองและมีช่องให้เปิดฝาใช้งานด้วยมือเดียวนั่นเองนะครับ โดยตัวบานพับเคลือบวัสดุเพื่อความหรูหรา เมื่อกางออกจะพบกับจอภาพทั้งชิ้น ซึ่งไม่มีแผงปุ่มกดเหมือนใน Razr ดั้งเดิม กางแล้วไม่มีรอยพับหรือรอยต่อที่หน้าจอ ตัวเครื่องเคลือบเคลือบกับสารกันน้ำ ทำให้ละอองน้ำไม่เป็นอันตรายกับตัวเครื่อง Razr ห้าจี เน้นความยืดหยุ่นและแข็งแรง สามารถเปิดปิดวันละร้อยครั้งได้เกิน ห้า ปี และผ่านการทดสอบการเปิดปิดฝาพับมาแล้ว สองแสน ครั้ง รองรับ ห้าจี ใน ยี่สิบห้า ประเทศ โรมมิ่งได้แม้ปิดฝาก็โทรได้ ตัวเครื่องใช้ชิป Snapdragon เจ็ดหกห้าจี แรม แปด จี บี หน่วยความจำภายใน สองร้อยห้าสิบหก จี บี กล้องหลัง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด มี โอ ไอ เอส กล้องหน้า ยี่สิบ ล้านพิกเซล ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สองพันแปดร้อย เอ็ม เอ เอช รองรับการชาร์จเร็วที่ สิบห้า วัตต์ อีกจุดขายของ Razr ห้าจี ก็คือหน้าจอขนาด สองจุดหก นิ้วด้านนอก สามารถใช้พิมพ์และใช้งานแอปพลิเคชันได้โดยไม่ต้องล้างจอนะครับ Razr ห้าจี เป็น Pure Android การเข้าตลาดอย่างเป็นทางการรอบนี้ทำผ่าน สาม โอเปอเรเตอร์ และช่องทางออนไลน์ เปิดจองวันที่ ห้าถึงสิบหก พยนี้ ก่อนเริ่มจำหน่ายในวันที่ สิบเก้า พย ในราคาเครื่องเปล่าอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ลูกค้าที่จองจะได้แถมหูฟังไร้สายนะครับ ซึ่งรอบนี้ Motorola ได้เปิดจอง Razr ห้าจี ที่ เอ เอส True และ ดี แท็ก และ Motorola Online Official Store โปรโมชั่นสำหรับผู้สั่งจองรับฟรีหูฟัง Motorola Verve Buds สี่ร้อย มูลค่าอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมประกันเพิ่มเดือนที่ สิบสาม นั่นเองนะครับ ซึ่งนอกจาก Motorola จะเปิดตัวนะครับ Razr ห้าจี แล้ว ยังเปิดตัว Moto G ห้าจี Plus ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟน ห้าจี ที่ราคาจับต้องได้เริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คู่กับสมาร์ทโฟน Moto G สองรุ่นนะครับ ที่ยังรองรับการใช้งานสมาร์ท สี่จี ได้แก่ Moto เก้า Plus ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และ Moto Moto จี เก้า Play เริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้ในช่วงข่าวเก็บไอทีห้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณใจตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ